ที่เก็บดาบน้องเอโอเอมาแล้ว เอาหมอนขึ้นไปกั้นอันนั้นน่ะเกือบคว้าไม่ทันนะมาตรงนี้ ไม่ธรรมดาเลยนะนี่ ไหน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 
มา เฮ้ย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 
สนุกอะคะ ชอบเหลือเกินปีนป่าย
มันปีนขึ้นไปได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ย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 
ไป
เออเอาขยับ
ดูมันดูมัน
เมื่อกี้กลัวเหรอ
เมื่อกี้กลัวไม่กล้า
เออคะ
คนนี้
คนอย่างเงี้ยน่าจะกลัวอะไร
กลัวได้ไม่ได้
ร้องนึกว่าตื่นใหม่ๆยังไม่นั่นสดชื่น ร้องหลับหูหลับตาร้องทำไงก็ไม่เอา
เอาลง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 แป๊บนึง
ชอบพักแป๊บนึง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 
ให้มันแน่นก่อน
แป๊บนึงวันไฟให้เบาขันมาแป๊บนึง ให้เขาขันน็อตแป๊บนึง
ตบทำให้เขาลุกเลย
ปีนเองเลยปีนเองเลย
มันรอแป๊บรอแป๊บ ตั้งหลักตรงนี้ก่อน
เอ้ยดีใจดีใจเอ้ยถูกใจเหรอคะ
เป็นทาซานด้วยพี่โอนั่น ลองสไลด์ลงมาลูกเขาเป็นสไลด์
แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ลูกบาศ
ลูกบาศ
ฮะฮะ
โยนบาส
อะไรนะ
ลูกบาศ
อ๋อ
ต้องนั่งลงนี้ค่ะ แล้วก็สไลด์ลงไปค่ะ ไม่ต้องกลัวจับมาไว้ ลงมา ไม่ต้องกลัวไง
เออสไลเดอร์สูงๆนะเหมือนให้โมเอเล่นนะอย่าให้เล่นนะ
โอ้ไม่
เดี๋ยวถ้าลงผิดท่าแล้วก็เสร็จเลยนะคอหักเลยนะ ไม่ต้องให้เล่นเลยตอนนั้นแม่
คราวที่แล้วลืมเล่าให้ฟังคราวที่แล้วมีผู้ใหญ่คนหนึ่งสไลเดอร์ลงมาปึ้งหัวกระแทกพื้นตัวอ้วนๆใหญ่ๆ
ที่เสร็จจากเจ
มันไม่เห็นแรงเลยอ่ะ ไปเลย
มีโคโคโกะการเด้นมีโคโค ใช่
มองพี่พัด
จอยจอยเสร็จไปจอยเสร็จไปจอยเสร็จไป
ใช้ได้เลย
มีจังหวะ
แต่ยังไม่เล่นแม่ยังไม่ได้เอาไม่เอาเล่นนะเอาให้โตกว่านี้ค่อยเล่น
เออจับเล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ดูกันสองคนยังเหนื่อยเลยเนี่ย แต่มันพับเก็บได้อะไรพับเก็บได้
ไม่ต้องพับเก็บหรอก
เหนื่อยไหม
ไม่ได้ไม่ได้
น่ากลัวน่ากลัว
อันตรายครับกูดูกันสองคนยังเหนื่อยเลยเมื่อกี้มันดูมันปีนโอ้โห
แล้วมันพลาดมา
เอามอนไฟโชว์ซิวิธีเล่นของมอนไฟน่ะ
เอามา
ให้เขาได้เต็มตัว
โชว์ได้โชว์พี่ลิงนี่พี่ลิงยังไม่เห็นเลยหนูทำไงนะเอออ่ะ
เฮ้ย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 
อ่า
เนี่ยตรงนี้แหละตรงนี้ขากลับ
ไหนไหนยังไง
ขาเนี่ยแหละขากลับนี่แหละนี่แหละ
ไม่มัน
อ๋อสไลด์โชว์มันรู้เอาพี่เอาจับ
หนึ่งสอง
อุ้ยตบมือ ไม่ได้กลัวเลย
ไม่กลัวเลย
เอาลองให้เขาปีนใหม่สิ
ไปเว้ยไปเล่นโชว์น้องหน่อยสิ
ม่อนปีนใหม่สิ
ไป
มันสไลด์ลงมาแล้วเลย
โมเอ๊แค่เหยียดเท้าก็ถึงแล้วมั้ง
ไปเว้ย
คือการของเล่นที่เอาไว้ปีนนะ
เสียง
ไปไปไปเออ
อยากโชว์อยากโชว์
พอได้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 
ประคองสองคนยังเหนื่อย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วโอ้ย
โอ้โห
นี่ยากแล้ว
เดี๋ยวแอดโครดิชเจยา
คุณย่าอยู่กับคุณปู่น่าจะเหนื่อย
เดี๋ยวแอดโครดิชเจด้วย
อ่ะเอาค้างเอาไว้ เออเอาไว้
เหมือนอุรังอุตัง
ไอ้นี่เลยเหรอ เย้
ขึ้นมา
ดีเลย
ไม่ได้กลัวเลยนะ นี่แน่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 
ไม่กินเท้า ไม่กินเท้า
กัดเท้าตัวเองอะอม
เพิ่งเห็นเหรอเพิ่งเห็น ไม่ใช่
ดูทำดู
โชว์กินเท้า
ไอ้ที่กัดเท้าตัวเองอ่ะที่เราไม่เคยเจอของโมเอะที่เราแซวลูกคนอื่นว่ามันกัดเท้ากันเหรอ
เออขอโทษค่ะ
ทุกอย่างมาลงที่น้องหมดเลย
งานวันฝ้ายเก่งเก่ง
อุ้ยเก่งเนี่ยมาใส่เป็นเพื่อนเนี่ยทุกคนใส่หมดเลย
เออเออจับมือเก่งค่ะเก่ง
นี่มาก็ใส่มาก็ใส่มาก็ใส่ มาก็ใส่มาก็ใส่ มาก็ใส่ทุกคนใส่หมดเลยใส่เป็นเพื่อนบ้านฝ้ายหมดเลย นี่ทุกคนใส่แมสหมดเลยค่ะ เย้ เอ้ยเก่ง เอ้ยเก่งเก่งเก่งหนูเก่งมากหนูอย่าเพิ่งถอดนะ หนูเก่งจังเลยลูก
ในรถค่อยถอดลูก เดี๋ยวในรถถอดจะออกค่อยใส่
น่ารัก
ทำให้เขาชิน
เป็นตุ๊กตา พี่โมก็ใส่เห็นไหมลูกพี่โมเอ๊ก็ใส่ทุกคนใส่หมดเลยเก่ง เอ้ยเก่งมาก
เอาอะไรให้หมากินป่ะ
ไม่ให้
น้ำมันแล้วมันเปียก
กระโปรงพับเอาลงหน่อยเชลี่
ป่ะ
เชลี่กระโปรงพับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยกลับมาเดี๋ยวค่อยกลับมาไปก่อน
โอ้ย
ดูลูกสาวใส่แมส
เฮ้ย
ชมตบมือตบมือ
โอ้ เฮ้ยไม่เอาออกเลยเว้ยไม่น่าเชื่อ
ชมมันไง โอ้นี่ไงพี่โอมันตบมือน่ะ
โอ้เก่งเก่ง
เก่งมากลูก
เออใส่คอนะใส่
ไม่น่าเชื่อว่าคนอย่างหนูจะใส่ได้
เก่งมากลูกเก่งมาก
พี่โมเอะก็ใส่ทุกคนใส่หมดเลยเห็นไหมคะทุกคนใส่หมดเลย ม่อนฝ้ายเก่งที่สุดเลยม่อนฝ้ายเก่งที่สุดเลย เราไปโรงพยาบาลเราใส่แมสนะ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 
โควิดช่วงนี้อันตราย
อุ้ยสวัสด
สีวัสดีค่ะสวัสดีคุณย่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย สวัสดีคุณย่าบ๊ายบายเร็ว มาม่อนหันมาทางนี้ สวัสดีค่ะสวัสดีแต่แม่ตัวเองอะแหละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอ้ยหันมาสิคะ เห็นไหมพี่โมก็ใส่พี่โมหันหน้ามาหน่อยครับ เอ้า
เอา bye bye เอาไป
เอาบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
พี่โมเอะไปขึ้นรถ เธอมหัศจรรย์ตอนนี้
บ๊ายบาย อ้าวไปไหนคะ
จะไปบ้านอย่างนี้
อ๋อ
เหมือนกัน
<laughs>
ผิดก็มาคนเยอะ
ขอบคุณค่ะ
ป้ามองหุ่นก็ไม่ใช่บาริกาทัก
ปิ้ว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  วาย เอ๊ะเอ๊ะ เร็ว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 มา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 อ้ำ แปลกที่ไหนเลย เรากินยาแล้วกินเลย ดูอะไรลูกว้าย ตวาย มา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 
จอรถต้องวิ่งไว้เอาไว้
อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา เมื่อกี้ซูม
นี่ถึงงานสุดท้ายดี
อ้าวล้มแล้วน่ะ ใจสู้จริงๆเลย โอ้โห <laughs> สู้จริงๆเลยค่ะ โอ้ยดูดูดูเขาเอาแขนไปข้างหลังอ่ะ เขาชอบทำงั้นแหละ
ใช่
แก้มแดงเชียว โอ้ยลูก นอนดีแน่คืนนี้ อุ้ยลูก
สะดุดสะดุดสะดุดเคิร์ฟ
เช็ดมือเช็ดมือ
สะดุดนอนแน่นอน10:30อ่ะเอาอะไรมาไม่นอนก่อนวันเนี้ย บอกแล้วเอาให้ถึง2 ทุ่มถึงวันเนี้ย ป่ะ
ระวังรถนะลูก
เพราะเราจะรอเขาหน่อย
อ๋อเดินเดิน รถ
เข้าบ้านนะไหม
เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
มายัง
ให้เขาเอาเข้าเองคุณปู่เขาจะได้เราจะได้ไม่ต้องตอบ เราจะได้ไม่ต้องตอบเขาว่าเราไปไว้ไหน โอ้ยเอาคุณปู่รับหน่อยเดี๋ยวล้ม
หน้าแดงแป๊ดเลยเฮ้ยโอ้โห
ปิดประตูปิดประตู ปิดประตู
โอ้ยปิดประตูอีกโอ้โห
ชอบ
ปิดประตูเป็นด้วย
ไงหนามลูกหนาม
ระวังกลิ้งลงไปนะลูก
มันส่ง
เอาไม่ทันนะ
เอาปิดประตูค่ะ
หน้าแดงแป๊ดเลย
มาลูกมาปิด
เฮ้ยเฮ้ยเป็นนี่เหรอ หน้าแดงแป๊ด
ระวังนะระวังกลิ้งลง
เอาปิด
เลย
ไปนะ
เร็วๆเถอะยุงมันเยอะ
สวัสดีค่ะ <laughs> ตัวเล็กปิดประตูเอาปิดประตูโอ้โห
ปิดอีก
เก่งค่ะ
นะ
เก่งมากตบมือหน่อย
ใส่ก่อนช่วยแม่ใส่ก่อน
ตบมือให้ตัวเองหน่อยเร็ว
ช่วยแม่ อะ
เอาปิดประตูเป็นตบมือหน่อย
ไม่ต้องล็อกก่อน
ระวังนะเผลอแล้ว กลิ้งลงจับรับไม่ทันนะ เอาไปไปไปยุงเยอะยุงเยอะข้างในยุงเยอะ
ไปไหนอะลูก เข้าบ้านไหมเข้าบ้านไหม
เข้าบ้านเลยลูก
ไปจับมือกันเข้าบ้านดีกว่ามาอุ้มได้ไหม
ไปเข้าบ้านไป
มันตอนเที่ยง 44 นาที 3 มิถุนายน เขาจอดรถเขาเข้าร้านสะดวกซื้อเป็นชุดเดียวกับวันที่มีคนไปพบศพนะคะ แล้วยังมีกระเป๋าสะพายของเขาด้วย ซึ่งนี่เป็นกระเป๋าสะพายอยู่ที่ตัวเขานี่นะคะ ใส่เสื้อลักษณะลายสก๊อตกางเกงขายาว
มาละมาละ
นอกนั้นก็ใส่หมวก
เห็นโทรศัพท์เข้ามาละ
แล้วก็มีหน้ากากอนามัยแมสปิดบังใบหน้าด้วย แล้วก็เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อ แล้วก็เดินออกมาเข้าไปตอนเที่ยง 44 ซื้อของไม่นานนะคุณผู้ชมคะสักประมาณไม่เกิน 5 นาที พอเที่ยง 48 ก็ออกมาจากร้านสะดวกซื้อค่ะ ก็ไม่ได้แวะจุดไหนนะคะ เจ้าตัวก็ไปขึ้นรถตัวเองนั่นแหละที่ขับมาจอด เนี่ยจ่ายเงินเรียบร้อยละได้ของละเดินออกมา ไปขึ้นรถแล้วก็ขับออกจากปั๊มไปค่ะ ต่อมาคุณผู้ชมไปดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งซึ่งวงจรปิดนี้จะอยู่ตรงบริเวณหมู่บ้าน นี่นะคะ ช่วงเวลา 14:16 น.จะเห็นว่าตัวนายประทีปคนตายขับรถเก๋งเข้ามาค่ะ แล้วก็เข้าไปที่บ้านตัวเอง จนกระทั่งมีคนไปพบเขาเป็นศพอยู่บนโซฟาเสียชีวิตภายในบ้าน ส่วนในกุ้งที่บอกว่า นี่ อันนี้แฟนในกุ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะเห็นด้วยว่าตัวในกุ้งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์กุ้งออกจากห้องและออกมาทีหลังหลังจากแฟนสาวออกมา นี่แล้วก็มาที่บริเวณหน้าหอพัก ก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะออกไปทำงาน หลังจากนั้นเดี๋ยวจะไปดูหลังจากที่กุ้งออกไปแล้วเนี่ยตอน โอ้เกือบ6 โมงเช้าเนอะก็ประมาณ 5:59 ตีกลมๆก็6 โมงเช้าแล้วกันซ้อนแฟนสาวไป ทีนี้กลับ
สอบปากคำเพิ่มเติม
จะเลิกขับ Tether กูการเด้นเผื่อมันอัปเดต
ร่วมกับสหวิชาชีพด้วยนะครับ เพราะว่าอายุยังเป็นเด็กแล้วก็เยาวชนอยู่
แต่ power ถ้าเรามีองุ่นแบบองุ่นยักษ์อะเราสามารถวาร์ปได้รู้ใช่ไหม
แบงค์หรือเบนซ์น่าจะเบนซ์มากกว่าหรือเปล่า เพราะว่ามาสอบปากคำเพิ่มนะครับ
รู้ไหม ถามว่ารู้ไหมฉันไม่ถ้าไม่รู้ฉันจะได้แชร์คลิปให้
ล่าสุดเนี่ย คือช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เอง
ค่ะ
นะวันนี้เรียกมาสอบหลายคนใช่ไหมสภ.สวายนะฮะ นำกำลังไปตรวจค้นบ้านของรุ่งระวี หลานชายของผู้ตายก็คือพี่ประทีป
เดี๋ยวอ่ะ
บ้านอยู่ห่างจากบ้านพี่ประทีปแค่50 เมตร นี่ภาพตอนนี้เลยนะฮะ
อืมนี่
มีชุดพิสูจน์หลักฐานมาด้วย นะ มาเก็บหลักฐานเพิ่มเติม นี่นะครับ เรามีภาพรุ่งระวีเมื่อวานไหม เมื่อวานเราได้สัมภาษณ์รุ่งระวีนะ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่ไปเขาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ ตอนที่ใส่แว่นดำๆใส่ มีหนวดนี่ ไหนลองฟังเขาหน่อยดิเมื่อวานนี้เขาว่ายังไงนะ
ผมมานอนประมาณเที่ยงคืนนะครับ
แล้ว
โรงพักมันก็
อืม
เดี๋ยวอันตราย
อ่า
ตำรวจเลยมาหาที่บ้านเองดีกว่า
อ่าค่ะ
นี่ เดี๋ยวเราจะเจาะจอตรงนี้ให้ดูความเคลื่อนไหวไปด้วยเรื่อยๆเราได้คุยกับยาวนะฮะ
อะไร
ค่ะ
ยาวนี่เป็นหนึ่งในคนที่ ตำรวจเองเขาก็ได้
ไปสอบปากคำ
เชิญมาให้ปากคำ
ใช่ค่ะ
นะครับ ยาวเขายืนยันว่าเขาไม่เคยเข้าไปในบ้านของผู้ตายนะฮะแม้บ้านจะอยู่ใกล้กัน
อะไร power นายอยากวาร์ปได้ไหม
เจอหน้ากันก็ทักทายปกติไม่เคยยืมเงินเขาด้วย
วาร์ปได้คือสะดวกมากๆ
คือ
อ๋อ
เลยนะ
พี่ประทีปแก ปล่อยดอกปล่อยเงินกู้ด้วย
อืมปล่อยเงินกู้ค่ะ
ช่วงต้นเดือนแกจะสะพายกระเป๋าไปเก็บดอก
อืม
แล้วแกก็สะสมทองคำอะไรพวกนี้เยอะนะ
เยอะอืม
นี่
ใช่ไง
ตอนเนี้ย
จะวาร์ปไปฟาร์มเพื่อนก็ได้นะจริง
ยาวเนี่ยเขาบอกโอ้โหผมนี่กลัวจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยมากนะแต่ผมขอ
อ่า
วาร์ปไปฟาร์มเพื่อนโดยที่เพื่อนไม่รู้ตัวก็ดีนะไปขโมยของเพื่อนถ้ามี
ยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
Robux อะ
นอนแล้วเหรอคะ ไป
เอาแล้วเหรอ
เอาปิดไว้ก่อน นอนแล้วเหรอคะ
ข่าวเราก็อยากจะไปพูดคุยกันใน
เออนอนแล้วเหรอคะ
เล่าถึงคืนวันนั้นหน่อย
ตู้
คือชู้เขาขี่รถ
จู้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปไหน ยิ้มหวานยิ้มหวาน
บ๊ายบายด้วย